ปาท่องโก๋ทอดกับช่วงเมนูสร้างอาชีพทำง่ายขายดี วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูปาท่องโก๋ทอดขนมชูโรสสูตรใหม่กันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ตู่หนูเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูปาท่องโก๋สเปนค่ะ โดยเราจะใช้แป้งปาท่องโก๋ต้นสนผสมกับแป้งเค้กค่ะ
วัตถุดิบส่วนผสมมีไม่มากค่ะ ใช้เนยทั้งหมด 100 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะ หรือ 3 ช้อนโต๊ะ แป้งสำหรับทำปาท่องโก๋แป้งสำเร็จรูปต้นสนค่ะ ใช้ทั้งหมด 2 ถ้วยตวงหรือ 200 กรัมค่ะ แป้งสำหรับทำปาท่องโก๋สำเร็จรูปยี่ห้อต้นสนค่ะ ร่อนทั้งหมด 200 กรัม เติมเกลือเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลทราย ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำทั้งหมด 200 มิลลิลิตร ผสมให้เข้ากัน ตามด้วยครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมให้เป็นเนื้อเนียนค่ะ ตามด้วยแป้งบัวแดงสำหรับทำเค้กค่ะ ใช้ทั้งหมด 200 กรัม โดยจะแบ่งร่อน 2 ครั้ง ครั้งละ 100 กรัมค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ เติมเนย 100 กรัม ผสมให้เป็นเนื้อเนียนค่ะ ไข่ไก่2ฟองค่ะ ผสมไข่ไก่กับแป้งให้เป็นเนื้อเนียนค่ะ เราเหลือแป้งเค้กอีก1ถ้วยหรือ100กรัมมาผสมรอบสุดท้ายค่ะ เนื้อแป้งจะเริ่มเหนียวหนืดค่ะ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วมาเตรียมถุงบีบค่ะ ปาท่องโก๋สเปนสูตรนี้เราจะไม่พักแป้งค่ะ อัตราส่วนนี้ที่เราทำคือไม่ต้องพักแป้ง เมื่อผสมแป้งเสร็จก็ใส่ถุงบีบสามารถนำไปทอดได้เลยค่ะ ซึ่งสูตรนี้เราจะไม่พักแป้งค่ะ ตัวแป้งเค้กจะทำให้กรอบด้านนอก ส่วนตัวแป้งปาท่องโก๋จะทำให้นุ่มหนึบด้านในค่ะ เตรียมแป้งใส่ถุงบีบแล้วนำไปทอดค่ะ เราจะใช้ไฟระดับปานกลางค่ะ เราจะใช้หัวบีบ8แฉกเบอร์37ค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนเดือดมากแล้ว ให้เพื่อนๆหรี่ไฟลงเล็กน้อยค่ะ ใช้กรรไกรตัดตัวแป้งขนมชูโรส ความสั้นยาวตามชอบได้เลยค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบ ซึ่งปาท่องโก๋สูตรนี้จะมีความกรอบอยู่ด้านนอกและนุ่มหนึบอยู่ด้านในค่ะ หากเป็นปาท่องโก๋สูตรธรรมดาที่เราขายคู่กับน้ำเต้าหู้ก็จะมีความนุ่มฟูด้านในค่ะ ทอดเหลืองกรอบได้ที่ตักพักสะเด็ดน้ำมัน นำมาร่อนด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ สูตรนี้เวลาทอดจะไม่อมน้ำมันค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารว่างอาหารทานเล่น เสิร์ฟคู่น้ำเต้าหู้หรือซอสช็อกโกแลตอย่างง่าย จัดเซต 20 บาท ราดด้วยซอสช็อกโกแลตค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูทำง่ายขายดีค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะปาท่องโก๋สเปน ค่ะแม่ตู่หนูเตยก็จะมีคลิปมาลงทุกสัปดาห์นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือเมนูต่อไปด้วยค่ะ ปาท่องโก๋ทอดสูตรนี้ไม่อมน้ำมันค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูทำง่ายขายดีเพื่อนๆลองทำทานกันได้เลยค่ะ แม่ตู่หนูเตยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้ทุกเพื่อนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ